ไปต่อกันที่ภาพกล้องวงจรปิดค่ะของคนร้ายนะคะที่ขับรถจักรยานยนต์ขโมยโทรศัพท์มือถือของเจ้าของที่วางเอาไว้ในรถจักรยานยนต์แล้วก็ลงไปสั่งกับข้าวลงมืออย่างใจเย็นและก็ง่ายดายแม้จะมีคนพลุกพล่านแต่ก็แทบไม่มีใครสังเกตได้เลยค่ะ นี่คือภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดขณะคนร้ายที่ก่อเหตุขโมยโทรศัพท์มือถือนะคะที่เจ้าของวางไว้ในช่องใส่ของหน้ารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้ริมถนนหน้าร้านสถานียามถนนรัตนอุทิศในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่โดยช่วงเวลาเกิดเหตุก็คือประมาณ 2 ทุ่มของคืนที่ผ่านมาขณะที่เจ้าของรถไปสั่งซื้ออาหารแล้วก็ยืนรออยู่หน้าร้านปรากฏว่าระหว่างนั้นได้มีคนร้ายค่ะซึ่งเป็นชายวัยกลางคนขับรถจักรยานยนต์มาจอดเทียบก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์แบบหน้าตาเฉยแล้วก็ขับรถออกไปทันทีโดยที่ไม่มีใครทันสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นแม้ว่าขณะก่อเหตุจะมีผู้คนพลุกพล่านก็ตาม ทำให้วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะเรื่องนี้ที่จุดเกิดเหตุซึ่งได้รับการเปิดเผยจากนางสาวนภศรทิพย์รองพลซึ่งเป็นพี่สาวเจ้าของร้านบอกว่าผู้เสียหายเป็นผู้หญิงค่ะมากับลูกนะคะแล้วก็จอดรถเอาไว้ริมถนนหน้าร้านก่อนจะเข้ามาสั่งอาหารซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็มีลูกค้าหลายคนและทุกคนก็ยืนหันหน้าเข้าร้านจนไม่มีใครทันสังเกตว่ามีใครขโมยโทรศัพท์เจ้าของมือถือก็มารู้อีกทีก็เมื่อขับรถถึงบ้านแล้วค่ะแล้วก็จะใช้โทรศัพท์แต่ก็ไม่พบจึงมาขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดจากร้านทองที่อยู่ติดกันก็เลยพบว่าถูกคนร้ายขโมยมือถือไปเรียบร้อยแล้วซึ่งคนร้ายก็น่าจะอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นแหละค่ะเพราะว่าไม่ได้สวมหมวกกันน็อกหรือว่าปิดบังอำพรางหน้าแต่อย่างใดซึ่งทางด้านผู้เสียหายบอกว่าสำหรับใครที่มีเบาะแสนะคะของขโมยหรือว่ากระโจนรายนี้แจ้งได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0611979947 นะคะจะได้เอาตัวมาลงโทษทางกฎหมายต่อไปค่ะ